วิธีการเติมเงินเข้า Wallet นะคะ อันดับแรกให้เรากดไปตรงเมนูที่ชื่อว่า Wallet นะคะ อยู่เกือบด้านล่างเลยนะ กดเข้าไป ตรงนี้ปกติจะขึ้นเป็นศูนย์นะคะ มีวันที่ในการอัปเดต ให้กดคำว่าเติมเงินแถบสีส้มตรงนี้นะคะ เพื่อที่เราจะเติมเงินเข้าไป ระบุจำนวนเงินที่ต้องการจะเติมนะคะ แอดมินเติมเป็นตัวอย่างให้ดูเลยจะเติมแค่หนึ่งบาทนะคะ แล้วกดคำว่าเติมเงินค่ะ ตรงนี้เป็น คิว อาร์ Code ในการสแกนชำระเงินนะคะ สามารถที่จะโอนได้ทุกธนาคารเลยค่ะ ตอนนี้แอดมินเปิดแอปธนาคารเพื่อที่จะสแกน คิว อาร์ Code นี้แล้วนะคะ โอเคค่ะ กดตรวจสอบข้อมูลนะคะ โอนเงินไปยัง Richie Solution นะคะ จำนวนเงิน หนึ่ง บาท ฟรีค่าธรรมเนียมค่ะ เสร็จแล้วให้กดยืนยันนะคะ อ่า ทำการโอนเรียบร้อยค่ะ โอเคค่ะ ถ้าหากว่าเราเติมเงินสำเร็จนะคะ ระบบจะเขียนว่าสำเร็จค่ะ แล้วก็มีเครื่องหมายติ๊กถูกสีเขียวแบบนี้นะคะ ยืนยันรายการชำระเงินเรียบร้อย เสร็จแล้วก็กดคำว่าโอเคค่ะ หลังจากนั้นเราก็สามารถที่จะไปสั่งซื้อสินค้าได้ปกติเลยนะคะ
ขอหมายเหตุไว้นิดนึงนะคะสำหรับใครที่ต้องการจะเติมเงินผ่านระบบ Wallet ของเรา ตอนนี้ระบบ Wallet ของเรายังไม่สามารถที่จะถอนเงินออกจากระบบได้นะคะ ถ้าหากว่าเราต้องการที่จะเติมเงินให้พอดีกับจำนวนจริงที่จะใช้นะ แอดมินแนะนำว่าให้ทักหาน้องแอดมินใน ไลน์ โอ เอ นะคะ เพื่อที่จะสอบถามรายละเอียด และจำนวนเงินที่จะต้องชำระจริงนะคะ เพื่อที่จะได้เติมเงินมาไม่เกินกับจำนวนที่จะต้องใช้ค่ะ หรือถ้าใครไม่ซีเรียสนะคะ สามารถที่จะเติมแล้วก็นำไปใช้ในครั้งถัดไปในกรณีที่มีเงินเหลือค่ะ